คุณผู้ชมครับนี่คือคมชัดลึกกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับรายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกค่ำคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าใครที่เป็นคอการเมืองรวมถึงใครที่อาจจะสนใจการเมืองบ้างถึงแม้ว่าจะไม่เข้าเส้นสิ่งที่เป็นประเด็นน่าสนใจมากที่สุดนั่นก็คือการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของกลุ่มที่ยังดำรงตำแหน่งมีทั้งรัฐมนตรีและรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือกลุ่มที่เรียกกันว่าสี่กุมารอันประกอบไปด้วยคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์คุณสุวิทย์และคุณกอบศักดิ์แน่นอนครับโฉมหน้าการเมืองต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรการปรับคณะรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นจะเป็นแบบไหนผมมีแขกรับเชิญที่จะสนทนากันในวันนี้ครับท่านแรกนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับวรเทพครับ
ครับอาจารย์เจตครับ อะไรที่ทำให้สี่กุมารต้องมีวันนี้ครับอาจารย์
ครับผม เออ